อุ้ย
เสียงใครอุ้ยอุ้ยมันกำลังวิ่งมามันกำลังวิ่งมา
อุ้ยอุ้ยมามา
ที่รักระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา
มันกำลังวิ่งมา
ดูข้างหน้าสิไม่เห็นอะไรเลยนะครับฝนตกหนักมาก
เริ่มต้นได้ดีนะแคมปิ้งของเรา แต่ทางเข้าก็จะมีถนนช่วงที่เป็นถนนแบบเป็นดินนะคะประมาณสักเนี่ยแหละประมาณ2 โล
สวัสดีครับทุกคนเย้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
เย้
WhereTopGo
WhereTopGo
ผมชื่อไปไหนไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมทริปนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่
สระบุรี
เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่ไปเที่ยวสระบุรี2 วัน 1 คืนนะครับผมแต่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับคลิปของเรานะครับผมเพราะว่าเราจะไปกาง
คืน เต็นท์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 ทุกอย่างเราแกะกล่องใหม่เอี่ยมเอี่ยมเอี่ยมหรือเรียกได้ว่ามือใหม่ในทุกๆอย่าง
ใหม่ ทริปนี้เป็นทริปใหม่ทุกอย่าง
ใช่
มีใหม่อะไรบ้างหนึ่งมีใหม่เต็นท์
เต็นท์เลยเริ่มต้นจากเต็นท์แล้วเราสั่งเต็นท์มาใหม่นะ
ยังไม่ทันได้แกะกล่องเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่ได้แกะเลยว่ามันสภาพสมบูรณ์ไหมเราจะนอนได้ไหมคืนนี้ยังไม่รู้เลย
อันที่สองที่นอน
ที่นอน
ใหม่
ลมเขาเรียกอะไรนะที่นอนลมที่นอนเป่าลมนี่ก็ใหม่เหมือนกันยังไม่ได้เคยแกะออกมาเลยว่ามันเป็นยังไง
ที่นอนแบบที่นอนเป่าลมใหม่ ใช่ ยังมีป้ายไปรษณีย์อยู่เลยนะครับยังไม่เคยแกะนะครับผม3นะครับทริปนี้จะเป็นการไปบินโดรนใหม่นะครับผม้
เย
เราเพิ่งซื้อโดรนใหม่นะครับเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆไปดูได้นะครับผมแกะกล่อง
ใช่ ใช่
unbox
unbox
แล้วก็เพิ่งได้นะครับใบ
ใบ
ขึ้นทะเบียนใบขับขี่
ขับขี่ <laughs> เขาเรียกอะไร ใบขับขี่ใหม่
ใบขับขี่ใหม่แล้วก็ประกันมือใหม่
มือเนี่ย มือใหม่
<laughs> เป็นการไปหัดบินโดรนครั้งแรกนะครับผมไป่บินเลยนะครับผมเราไม่มีการ
<laughs> ใช ไม่ซ้อม
เรียนไม่ซ้อมอะไรทั้งนั้นไปเลยนะครับผม่
ไม่เรียนไม่ซ้อม ใช
เพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เราจะรอดไหมนะครับผมใหม่ทุกอย่างนะครับ
ใหม่ทุกอย่าง
ที่กางเต็นท์เราก็ใหม่เพราะเราไม่ได้ติดต่อด้วย
เราไม่ได้หาข้อมูลเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้หาข้อมูลตื่นมาแล้วก็คิดว่าอ่ะวันนี้ไปไหนดีอ่ะที่นี่แล้วกันอย่างนี้เลย
กางเต็นท์ ตอนนี้เราก็ไม่มีที่กางเต็นท์
ยังไม่ได้จองด้วยนะทุกอย่างยังไม่ได้จองค่ะแล้วตอนนี้เวลากี่โมงคะ
ตอนนี้ 10:40 แล้วนะครับผม
10:40 ยังไม่ได้ก้าวขาออกจากที่พักเลย
โอเคไปเพื่อนๆตามพวกเรากันไปดูเนาะว่าบรรยากาศกางเต็นท์จะเป็นยังไงดีไหมนะครับผมแล้วก็วิวเป็นยังไงบ้าง
เราจะได้นอนไหม คืนนี้เต็นท์เราเนี่ยเราจะนอนได้ไหมก่อน
เราจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเราจะเป็นผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
<laughs> Let's go เจอกันสระบุรีครับ และสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆด้วยนะครับทุกคน
<laughs>
สิ่งนั้นคืออะไร
ฝนตก
หนักมากด้วย <laughs> ไม่ธรรมดา หนักแค่ไหนให้เพื่อนๆดูข้างหน้านะครับเห็นไหม ดูข้างหน้าสิไม่เห็นอะไรเลยนะครับฝนตกหนักมาก
เริ่มต้นได้ดีนะแคมปิ้งของเรา
ตอนนี้ก็อีกประมาณ40กิโลนะครับก็จะถึงละที่กางเต็นท์ของเราภาวนาให้มันหยุดตกเนาะเพราะเมื่อกี้ดูแอปพยากรณ์เขาบอกว่าจะหยุดตกกี่โมง
6 โมง
เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า6โมงจะหยุดจริงไหมนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางเข้าลานกางเต็นท์วันนี้ของเรานะครับผมชื่อลานกางเต็นท์ว่า
กุ้งแคมป์
คำพัมพาม
แค่ทางเข้ามาก็เริ่มเห็นความสวยแล้วนะเขาแบบว่า มันสวยนะจะว่าไป
ใช่จากที่นี่ก็ตาม GPS ก็คือ 1.5 กิโลนะครับผม
ก็จะถึงนะคะ
ใช่
แต่ทางเข้าก็จะมีถนนช่วงที่เป็นถนนแบบเป็นดินนะคะประมาณสักนี่แหละประมาณ2 โล
อันนี้ก็เป็นวิวระหว่างทางนะครับนี่ลองดูกันไปเนาะ และเราก็มาถึงจนได้นะครับผมลานกลางเต็นท์
กุ้ง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่คัด โอ้ย และแล้วเราก็มาถึงนะครับผมกับลานกลางเต็นท์
กุ้งแคม
พัมพัมพาม <laughs> โคตรลุ้นเลยนะครับเนี่ย
พอเลี้ยวรถเข้ามานะคะฝนหยุดคุณพระ ดูสีฟ้าสิคะ
ฟ้าใสมากอะ
เริ่มใสแล้ว
ดูดิเป็นใจให้เรามากแบบ ใสเลยอยู่ดีมันใสน่ะ
ฟ้าเปิ ดแล้วโอ้โหสุดยอด
เพราะตอนเราขับมาระหว่างทางตกโคตรหนักตอนแรกเราจะยูเทิร์นกลับแล้ว
ใช่แล้วก็อ่ะลองดูอีกแค่40 โลถ้าไม่ได้จริงๆก็นอนในรถ <laughs> หรือไม่ค่อยกลับมาคืนนี้ก็ยังทัน
<laughs> ใช่ แต่พอเข้ามาถึงทางเข้านะเริ่มละอากาศเริ่มดี
เฮ้ย ลมเย็นมากฟ้าใส่แล้ว
ใช และเราก็ได้ที่กางเต็นท์ริมน้ำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตามพวกเราไปดูนะครับว่าวิวข้างล่างเนี่ยแล้วก็ห้องน้ำสาธารณูปโภคต่างๆที่ทางกุ้งแคมป์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับถือว่าโอเคเลยเมื่อกี้ไปเดินดูมาละ
ใช่
perfect นะครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ขนของก่อน
ของเยอะ
พร้อมแล้ว
โอเคไปดูการรีวิวไปในตัวเลยนะครับเนี่ยเอาแบบเรียวๆเลยนะครับ
นี่เจ้าถิ่น
<laughs> สวัสดี ขอนอนพักที่นี่1 คืนนะ ก็ที่จอดรถถือว่ากว้างเลยนะครับผมพอดีวันนี้มีงานนะครับผมแล้วก็จะมีดนตรีสดด้วยนะครับเห็นไหมข้างหน้านู่นน่ะมีดนตรีสดนะครับแล้วก็5 ทุ่มเนี่ยก็คือ จะหมดแล้วนะครับผมเขาก็จะหยุดเล่นดนตรีนะครับผมวันนี้เราก็จะมานั่งฟังดนตรีเบาๆนะครับผมริมน้ำนะครับตัวนี้ทางซ้ายเรานะครับก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชายอยู่นี่
ทำไมกระเป๋ามัน
<laughs> ห้องน้ำชายอยู่นี่มีเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงเนาะว่าห้องน้ำชายเป็นยังไงแล้วก็ห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนี้
ใช่
เมื่อกี้เดินผ่านไปแล้วไปดูแล้ว
มีหลายห้องเลยเมื่อกี้ห้องน้ำดูสะอาดสะอ้านนะ
ประมาณเกือบ10 ห้องอะเนาะตรงนี้ห้องน้ำชายก็เยอะนะครับประมาณ7
ใช่ใช่ใช่
6 7 ห้องตรงนี้ก็จะเป็นลานบนนะครับทางพี่เขาบอกว่าจะมีอยู่2 ชั้นนะครับอันนี้คือชั้นบน นะครับเป็น step 1นะครับเป็นลานกว้างนะครับผมเป็นโซนอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีโซน2อยู่ด้านล่างนะครับริมน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันนะครับ มีน้ำแข็งมีน้ำขายบริการด้วยนะครับ ปึ๊บโอเค ปะ มีครับปลั๊กไฟต้องต่อจากตรงไหนครับ
อันนี้
ข้างล่างมีปลั๊กไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีอยู่อันนึงไม่แน่ใจว่ามันจะติดไหม
อ๋อเดี๋ยว
ยาวไปนั่นนะคะ
อ๋อยาวไปถึงนู่น
ค่ะ ถ้าเกิดไม่ติดเอามาขอใหม่นะคะ
ครับ
มาขอเขาได้สายไฟฟรี
อ๋อ
อ๋อมีปลั๊กให้ยืมฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดีเลยนะครับทุกคน <laughs> โอเคไป ตรงนู้นก็คือ ที่กางเต็นท์ของเรานะครับเดี๋ยวเราลงไปดูพร้อมกันไป ไปดูพร้อมๆกันนะครับทุกคน โอ้โหอากาศดีมากอ่ะ นี่ครับที่กางเต็นท์ของเรา <laughs> ปัญหาหรืออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องผ่านก็คือ การกางนี่แหละครับ เพราะว่าดู เต็นท์เรายังไม่แกะ <laughs> ใหม่ๆนะครับที่ปูเราก็ เพิ่งรับของมาสดๆเลยร้อนๆเลย <laughs> ส่วนเก้าอี้ก็เหมือนกันเพิ่งเปิดนะครับยังไม่เปิดเลยนี่ยังใหม่ซิงๆอยู่นะครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นการกางเต็นท์นะครับผม
ตรงนี้เราจองตรงนี้
ตรงนี้เลยวิวดีมากนะครับผมมาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับ ในที่สุดก็สำเร็จนะครับผม นี่ ด้วยฝีมือน้องข้างบน
เราอะตั้งใจกางอยู่ตั้งแต่ประมาณ4 โมง
ใช่
จนถึง4:45
ใช่
ไม่สำเร็จ
<laughs> ไม่สำเร็จไปขอความช่วยเหลือกับผู้เชี่ยวชาญข้างบนมา น้องบอกอย่างนี้ครับพี่กึกเลยเรียบร้อย ปัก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 เรียบร้อยครับ
ผิดตั้งแต่ไม่รู้จักแล้วว่าเนี่ยคือสมอ
<laughs> อ่ะผ่านไปแล้วครับ เต็นท์นะครับผมอันดับถัดไปที่นอน
ทำไมเหงื่อเยอะอย่างเงี้ย
<laughs> ดูดิ โอ้โอเค ไปดูที่นอนต่อครับผม
ต่อด้วยที่นอน
ไป ในที่สุดก็ <laughs> สำเร็จทั้งเต็นท์ทั้งที่นอนได้นอนแล้ว โอเค ไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำผู้ชายจะอยู่ทางนี้ นะครับ นี่ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ทางนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำผู้ชายก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ มีสองด้านนะครับผมนี่ก็เป็นห้อง ชักโครกนะครับ โอ้ห้องน้ำกว้างเลยนะครับผมเนี่ย ชักโครก แล้วก็ฝั่งนี้เป็นชักโครกหมดนะครับผม ทุกห้องเนี่ยเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นชักโครกแล้วก็เป็นที่อาบน้ำทุกห้องเลยนะครับผมห้องน้ำกว้างนะ <laughs> สรุปแล้วผู้ชายมี7ห้องนะครับ
นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนไหนตอนก่อนเข้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งก่อนเนาะเราแอบเข้าไปดูนิดหน่อยก็จะเป็นเนี่ยนะคะ มีชักโครกนะคะ แล้วก็จะมีฝักบัวแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่มีทั้งหมดโซนนี้มีทั้งหมด3ห้องนะคะ นี่มันมีหลายโซนนะ มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ นี่ก็เป็นเหมือนกันอีก2ห้องนะคะ นี่เป็น5ห้องละ มีข้างหลังนี่อีก นี่ตรงนี้เป็นโซนล้างจานค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะมีโซนอาบน้ำ มีอ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็เป็นแบบนั่งยองนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนผู้หญิงเนาะแบบ นั่งยองนะคะ นี่อีก2อันนี้เป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวอีก2นะคะ ประมาณนี้เนาะ
โอเคครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ ของทางกุ้งแคมป์
โอ้
รีสอร์ทนะครับ ไม่ใช่สิ กุ้งแคมป์กางเต็นท์
ใช่ลานกางเต็นท์
<laughs>
รถจอดไปถึงตรงนู้นแล้วนะ
รถเยอะ ตอนแรกเข้ามาแล้วเข้ามาลึกเนาะนึกว่าจะแบบ ไม่น่ากางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอดูแล้วโอ้โห คนเยอะนะเพอิญวันนี้นะครับ น่าจะมี meeting กันนะครับผม ปกติก็ไม่มีหรอก เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีดนตรีสดด้วย
ใช่ วันนี้จะเลิกดึกกว่าทุกวัน
เราก็
ทุกวันเขาบอกว่าจะงดใช้เสียงประมาณ4 ทุ่มเนาะ แต่วันนี้เขาบอกขอความอนุเคราะห์เรียกอะไร
ใช่
ขอโทษอะไรเงี้ย
ขอโทษ5 ทุ่ม
5 ทุ่มครึ่ง
แต่พี่เขาใจดีนะครับ คือชวนเราไปแจมด้วย
ใช่เราก็ถือว่าได้ฟังเพลงเพลินๆนะ
<laughs>
5 ทุ่มครึ่งโอเค
Good morning ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าที่กุ้งแคมป์นะครับผมลานกางเต็นท์ของเรานะครับ โอเค พอดีเมื่อคืน ฝนมันลินๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ไฟที่เราเตรียมมามันไม่ค่อยพอ <laughs> ก็เลยไม่ได้แบบนั่งถ่ายรีวิวไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ว่าเมื่อคืนน่ะเราก็แบบอากาศเย็นดีมากเลยนะครับ นอนสบายมาก คือหลับเต็มที่อ่ะ อากาศเย็น ตอนนี้เวลาประมาณ 6:50 เช้านี้บรรยากาศตื่นขึ้นมาก็ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสมากๆเลยนะครับ เรานอนฟังเสียงน้ำนะครับเนี่ยเสียงน้ำตรงเนี้ย นะครับทั้งคืนเลย รู้สึกว่าสดชื่นมากได้ชาร์จแบตเต็มที่นะครับผม ถ้าใครหาลานกางเต็นท์อยู่นะครับ ผมก็แนะนำมานะครับผมที่นี่โอเคมากเลยวิวดีตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะครับผม น้ำอ่ะ มันมาจากทางนู้นนะครับ เล่นได้ตลอดเลยนะ พอดีเมื่อวานเราคุยกับทางพี่กุ้งนะครับเขาเป็นเจ้าของนะครับผมพี่เขาบอกว่าสามารถเดินได้นะครับ คนเดินได้ตลอดทั้งเส้นเลย น้ำไม่ลึกด้วย นะครับ เล่นน้ำได้ตลอดนะครับ โอเค ตอนเช้าก็พระอาทิตย์เราก็จะขึ้นทางโน้นนะครับ วิวดีมาก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศยามเช้าอยู่ด้านบนกันนะครับ ที่นี่จะมีอยู่2ชั้นนะครับ ที่ลานกางเต็นท์ เขามีบริการมีไฟด้วยนะครับ เห็นไหมปลั๊กไฟยาวมากนะครับ อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิ โอ้โห เป็นเมฆอ่ะ เป็นหมอกอ่ะ เพื่อนๆดูวิวภูเขาสิครับ โอ้โห หายใจเข้าลึกๆนะครับ ก็นอกจากลานกางเต็นท์ที่อยู่ด้านล่างริมน้ำด้านบนตรงข้างในแล้วนะครับ ก็ยังมีลานกางเต็นท์ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมมองว่า โอเคมากๆเลยนะครับ เอาจริงๆอ่ะผมอยากชวนเพื่อนๆมาซ้ำอีกทีนะครับ หลายๆทีเลยนะครับ ที่นี่รู้สึกติดใจนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> มีคนตื่นแล้ว เดี๋ยวมาสอบถามนะครับ สัมภาษณ์หน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็นอนหลับสบายดีไหมนะครับผม เป็นไงบรรยากาศดีไหม
สบายมาก อากาศดี แล้วก็ ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ เพลินมากเป็นเสียงน้ำไหลน้ำตกอะเนาะเพลินมาก
อืม ใช่
ต้องเมื่อตอนกลางคืนอ่ะต้องตอนแรกเปิดพัดลมเบาๆเนาะพัดลมตัวเล็กเบาๆพอสักประมาณเที่ยงคืนเอ้ยตีหนึ่งตีสองอะไร
อืม อืม
ไม่ไหวหนาว
ปิด
ต้องมาปิดพัดลม
ต้องปิดพัดลม แล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็ไม่มียุงนะครับ ยุงน้อย
เออ
ยุงมีนะ แต่ว่า
มีแต่ว่าไม่
มีแต่ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่ทำให้แบบรำคาญใจอ่ะ นั่งชิลๆได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอะไรบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งไหมครับพอดีทริปนี้นะครับ เรามีเพื่อนมาแจม <laughs> เป็นทริปด่วนของเรานะครับพอคิดเมื่อวานตอนเช้าแล้วออกมาเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนมาแจมด่วนเหมือนกัน
ออกมาตอนเย็นด้วยอันนั้น
<laughs> แล้วออกมาตอนเย็นด้วยออกมาแบบ
ออกมาตอนเย็น
ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ
2 ทุ่มเอ้ยเกือบ3 ทุ่มอ่ะ2-3 ทุ่มอ่ะ
ครับเดี๋ยวขอเมาส์หน่อยก็อยู่เต็นท์ข้างๆเนี่ย
และที่สำคัญนะคะทั้งสองเต็นท์ทั้งเราและเต็นท์เพื่อนนะคะ ไม่มีประสบการณ์การกางมาก่อน
ใช่
กางไม่เป็นทั้งคู่ได้พี่จากเต็นท์ถัดไปนะคะเขามาช่วยกางเขาดูเห็นเราทุลักทุเลกับการกางเมื่อวานนี้เขาก็เลยมาช่วยเนาะ
ข้างๆนู่นมาช่วย
ต้องขอบคุณพี่เขามากๆ
ใช่ดีมาก
เออว่ะ เมื่อกี้ผ่านเซเว่นอ่ะทำไมเขาซื้อเสื้อกันฝนกัน เราก็น่าจะฉุกคิดนะ
บ่นอะไรเนี่ย
เสื้อกันฝน <laughs> จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเลย
พอแล้วพอแล้วพี่
อ๋อยังอ๋อไม่ต้องเหรอ
ช่วยไหมคะ
ส่องไฟเหรอ เออพี่แอมส่องให้หน่อย
ทักทายกล้องเนาะทักทายกล้อง บายสนุกไหมครับ <laughs>
อ๋อต้าแต่ตรงเนี้ยมันไม่ลึก มันเป็นหิน มันเป็นหินไม่ลึก มันเป็นหินเกาะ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 ไปเลยเนี่ย แต่ละคน ชิลเสีย เดี๋ยวจระเข้มานะ
bye bye ลุงแคมป์ลานกลางเต็นท์
ลุงกุ้งแข็ง
ไม่ใช่ ลุงกุ้งแคมป์ลานกลางเต็นท์
ไม่มีลุงเอาไหม
bye bye กุ้งแคมป์ลานกลางเต็นท์ครับ
เย้
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกันที่
ครัวน้องเพ็ญ
เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางนะครับระหว่างเดินทางไป ทางก็ค่อนข้างจะ adventure นะครับผมแต่ว่ามาได้นะครับผมทุกคน พอดีเมื่อวานเนาะเรามาเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะใช่
ใช่
เราก็เลยมาดูตอนเนี่ยตอนกลางวันนะครับจะได้เห็นชัด บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนเนี่ย ว้าว
สวยเลย
และนี่ก็คือทางมาที่กางเต็นท์ของเรานะครับสวยไหมทุกคน
สวยเลยนะ
สวยเนาะดูดิ ตอนกลางวันน่ะว่ามีวัวหมาวิ่ง ว้าวสวยมาก เฮ้ยเรามีระวังควายข้ามถนนนะครับ ตรงนี้ เราต้องให้เจ้าของถิ่นไปก่อนนะครับ อุ้ย
เสียงใครอุ้ยอุ้ยมันกำลังวิ่งมามันกำลังวิ่งมา
อุ้ยอุ้ยมามา
ที่รักระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา
มันกำลังวิ่งมา
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยนึกว่าเสียงคน ตายแล้ว โอ้ยนึกว่าเสียงคนมันไล่มานี่ตายตาย เจอควายไล่ โอ้ย
เรียกว่าเสียงใคร
เอ้ยควายไล่เขาทุกคน ตายแล้ว รีบเหยียบไปเลยเมื่อกี้ไม่สนใจโชคแล้วตอนนี้ โอเคตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวก่อนเนาะ
ข้าว
ออกจากจุดกางเต็นท์ของเราเดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันที่ร้านครัวน้อง
เพ็ญ
ร้านนี้ก็คือเป็นร้านก็มีเขาเรียกอะไรร้านดังอยู่นะ ในโซเชียลนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกินกันดูครับว่าเป็นยังไง
ต้องถ่ายตอนที่กินมันจะได้
มาแล้วนะครับกับข้าวเรา
มี feeling
โอ้โหแต่ละอย่างน่าอร่อยมากๆนี่ ไงดูดีกับข้าวดูดีนะ ติดอันดับหนึ่งเลยนะเนี่ยแถวๆเนี้ยซึ่งแต่ละเมนูอ่ะที่สั่งมาเหมือนจะเป็นเมนูธรรมดาแต่ว่าพอมาปุ๊บหน้าตามันดูดีนะ
มีจานใหญ่ด้วยนะ
ดูดีเนี่ยเดี๋ยวชิมผัดหมี่โคราชดูก่อน
นี่ตั้งกล้องไว้เหรอ
ใช่ เออ อร่อย อันนี้อร่อย
เข้มข้นเลยแหละ
ใช่ อร่อยไม่เหมือนทุกที่ไม่เหมือนที่ที่แบบเคยสั่งมาร้านอื่นๆน่ะ
อันนี้มันผัดหมี่โคราชไง
มันอร่อยเดี๋ยวเรามาชิมตำแตงดูก่อน
แค่นั่งกินให้ดูอ่ะมันเพลินมากเลย
เนี่ย
ตั้งปลุกไว้ ถ่ายตอนหลับตานี่
คุณเจ๊กินไหม
หมายถึงทำเป็นคอนเทนต์อะกินอย่างเดียวแต่ว่า
อ๋อ
ตำแตงก็อร่อยนะครับ
ตำถั่ว
ตำถั่ว เหมาะละที่เรามาขับรถมาอร่อย อันนี้คืออะไรเนี่ยห
หมูคำหวาน
มูคำหวานนี่เมนูแนะนำอันดับ3 อืม อร่อย
นึกอยู่
อืม อร่อย อืม สรุปคืออร่อยทุกเมนู ใครอยู่แถวนี้ต้องมา หรือถ้าเสาร์อาทิตย์ใครอยู่กรุงเทพไม่มีอะไรก็ขับรถมากินได้
ที่ต่อไปที่เรามาก็คือร้านเลคาเฟ่นะครับผมอยู่ไม่ไกลจากร้านครัวน้องเพ็ญนะครับผมเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมใครที่มาสระบุรีต้องมาร้านนี้เลยนะครับผมเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับผมบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับที่จอดรถเยอะแยะมากมายมีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ห้องแอร์นะครับผมแล้วก็มีไร่องุ่นให้เราดูด้วยนะครับผม
ตอนนี้เราก็ไปสั่งกาแฟมาแล้วนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า
ใช่ RAYY Signature นะคะมันจะเป็นตัว cold brew กับ ตัว
องุ่น
องุ่นนะคะ
องุ่นซึ่งปลูกที่ฟาร์มเองเขาบอกว่าที่นี่มีองุ่นหลายฟาร์มหลายยี่ห้อเลยเนาะ
ใช่ เป็นองุ่น หลายพันธุ์ใช่ค่ะบางพันธุ์เขาจะเอาไว้ทำไวน์อย่างเดียวบางพันธุ์เขาจะทำเป็นน้ำองุ่นหรือบางพันธุ์เนี่ยก็จะเอาไว้กินสดได้
อืม ใช่ อืม
แต่ช่วงเนี้ยค่ะจะเป็นช่วงที่เป็นพันธุ์ที่เอาไว้ทำไวน์ออกไอ้ตัวที่กินสดเนี่ย ยัง
ยังไม่ออก
ไม่ออกยังช่วงที่ริดใบอยู่ต้องรอสักประมาณช่วงต้นปีหน้า
อ่าใช่ เป็นฤดูเป็นฤดูนะตอนนี้เมื่อกี้พอดีคุยกับพี่เจ้าของร้านมาเขาก็แนะนำดีมากเลยนะ
ใช่ ใช่พี่เขาน่ารัก
เออแนะนำเนี่ยตรงนี้เป็นตรงนี้เขาบอกว่าเป็นไร่องุ่นตั้งเดิมเดิมเก่า
เดิมดั้งเดิมอยู่มี
มีอยู่แล้วอืม
อยู่แล้วประมาณ20 ปีแล้วค่ะที่ไร่องุ่นตรงนี้
ใช่ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้แล้วใช่ไหมครับที่สุดท้ายจุดนี้ของเราก็คือบริเวณริมเขื่อน
ใช่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ
อ่า
ตรงวิวตรงข้างหลังตรงเนี้ยนะคะจะเป็นรางรถไฟที่เขาบอกว่าเป็นรถไฟลอยน้ำอะค่ะคือตรงนี้แหละแต่บังเอิญตอนเนี้ยน้ำมัน
อืม น้ำขึ้น
ขึ้นมันเลยท่วมขึ้นมาสูงเราเลยลงไปได้ไม่ลึก
ใช่เออ
อาจจะมองจากวิวจากตัวนี้เห็นไม่ชัดแต่จริงๆมีตัวนี้เองนะรถไฟเนี่ยห่างไปแค่นิดเดียวเอง
ใช่ ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำลงอ่ะไปถึงนู่นเลย
จะ ไปได้ลึกเลยอะไรเงี้ย
ปกติรูปที่ทุกคนเห็นก็คือช่วงน้ำลดนะครับแต่ตอนนี้คือน้ำมันขึ้น
ใช่ ใช่
โอเคก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูว่าต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
ไปเลย